ที่เห็นอยู่นี่คือแดนมิตรต่างดาว อุทยานพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม แก่งกระจานเพชรบุรี ทางนี้มีความเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่ โลกที่เรามีอยู่นั้น โลกมนุษย์ที่เรามีอยู่อยู่เนี่ย ไม่ใช่มีเฉพาะในจักรวาลเรา ที่กาแล็กซี่อื่นก็มีมนุษย์ต่างดาวอยู่เหมือนกัน บางกาแล็กซี่ก็ไม่มีมนุษย์แต่บางกาแล็กซี่ก็มีมนุษย์ทางนี้เชื่ออย่างนั้น การติดต่อก็ติดต่อได้หลายทาง ทางจิต แล้วก็ทางหลุมดำและทางรูหนอน เดี๋ยวไปดูกันว่าทางนี้เขามีความเชื่ออย่างไร เนี่ยมาที่นี่ ที่นี่จะเปิดบริการเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ถ้าจะมาต้องรีบมาตอนห้าโมงเย็นแล้วปิด เพราะฉะนั้นต้องมาเร็วๆไปพิสูจน์กันว่าข้างในมีอะไรบ้าง เนี่ยแดนมนุษย์ต่างดาว